ตูไทยตูไทยใบนางรัก คนลาวเรียกผักอีตูไทยนะคะเนี่ย ใส่อีตูไทยด้วยใส่ดอกเขาด้วยนะจะหอมนะเนี่ย แล้วก็ ไปเก็บใบมะกรูดเนาะ ใส่ลูกโดดด้วยดีกว่า ใส่ลูกโดด พริกกะเหรี่ยงเราปลูกไว้ แม่อองไม่ได้เอา อะไรนะเอาตะกร้ามาใส่ ได้ละ นะพริกกะเหรี่ยง เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดต่อ มะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดด้วย พอ ใบมะกรูด ค่ะหลังจากเราล้างปลาแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมกระทะนะคะ เตรียมกระทะมา เอาน้ำใส่หน่อยนึงค่ะ เอาน้ำใส่เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเราซื้อมานะคะ ถ้าเราโขลกเองก็ได้เหมือนกัน แต่วันนี้แม่อองไม่ได้โขลกไปซื้อเจ้าประจำมา ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ผักชีลาวจะหอมมากค่ะ เวลาห่อหมกปลาค่ะ อันนี้แม่อองไม่ได้หมกแบบ ไอ้ใบตองเนาะ หมกหม้อเนาะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ละลายกับน้ำเปล่านะคะ ละลายกับน้ำ แล้วก็ใส่ผงใบบุญลงไปค่ะ ใส่ผงใบบุญตามลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ อันนี้รสเข้มข้นนะคะ รสนี้จะอร่อยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้แม่อองตักไม่นั่น แม่อองเพิ่มนิดนึง น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าขวดนะคะ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะคะ แต่แม่อองมียี่ห้อไหนก็ใส่ไปไม่เน้นนะคะ ไม่เน้น ใส่น้ำปลาร้าไป น้ำปลาร้าขวด ตามด้วยผงนัวนะคะ นิดหน่อยค่ะ เกลือค่ะ ต้องใส่เกลือนะคะ ปลาซิวเราจะอร่อยนะคะ ถ้าขาดเกลือนี่ไม่ได้เลยนะคะ วิธีหมกนะคะ ชิมรสดูค่ะ เอาพอดีเลยนะคะ พอดีเลย มันต้องเอามาใส่ให้เขาติดเค็มนิดหน่อย เวลาใส่ปลาลงไปก็ เขาจะ ปลาเขาก็จะจืดนะ มีน้ำเนาะ ติดทั้งเค็มนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะใส่ผักชีนะคะ ผักชีลาวนะคะ ผักนี่เราใส่ลงไปเลยนะเพื่อน ผักชีลาวนี่ใส่ลงไป ใบกะเพราหรือว่าผักอีตู่ไทยบ้านเราเนี่ยเนาะ ใบมะกรูดแล้วก็ปลาใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยปลาที่เราล้างสะอาดแล้วปลาซิวค่ะ แล้วก็นำทัพพีมาคนนะคะ ไม่ต้องกลัวคาวนะคะ ไม่คาวนะคะ เพราะว่าเราหมกหม้อนะคะ ก็เหมือนเราหมกใบตองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เราก็จะปิดฝา พอ สุกแล้วเราถึงจะใส่น้ำมันพืชนะคะนิดนึงนะคะ ปิดฝาไว้เลยนะคะเพื่อนๆคะปิดฝาไว้ให้ ประมาณ10 นาทีหรือ8 นาทีเราค่อยมา ดูอีกทีนึงนะคะค่ะปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเรามาเปิดโอ้สุกแล้วเพื่อน สุกแล้วเขาสุกไวค่ะปลาซิวตัวเล็ก น่ากินไหมคะเดือดบบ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  เสร็จแล้วเราจะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ใส่น้ำมันพืชจะอร่อยมากตัวปลาจะมันนะคะ ใส่น้ำมันพืชเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ แม่อองก็จะใส่รอบๆกระทะนะคะค่ะ วิธีใส่นะคะใส่รอบๆกระทะนะคะเติมอีกนิดนึง แม่อองจะให้มันหน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะแค่นี้เราก็จะได้ปลาซิวที่หมกหม้อแสนอร่อยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะต้องใส่น้ำมันพืชนะคะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ปิดฝา ไว้อีกสัก2 นาทีเป็นอันว่าปลาซิวเราก็เสร็จนะคะ2 นาทีปลาซิวเราก็จะสุกแล้ว นานสุกแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่อองชิมรสดูก่อนว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ชิมรสดูก่อนค่ะ เพื่อนมีขมิ้นก็ใส่ได้นะคะแต่แม่อองไม่มีนะวันนี้ ใส่ขมิ้นก็ได้นะคะถ้าเราชอบขมิ้นนะคะใส่ขมิ้นจะอร่อยนะคะ ค่ะเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ค่ะเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวแม่อองจะมีคลิป เด็ดๆอร่อยอร่อยแบบอีสานบ้านนอกของเราให้กินให้ดู ทำตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ